อ่าสวัสดีนะครับ สวัสดีผมเซลปิ๊กนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โกดังบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ พามาดูรถยนต์ หมดสัญญาเช่าอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นยี่ห้อ Toyota Corolla ALTIS ครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี เกียร์ออโต้ครับ รถยนต์เป็นปี สองพันสิบเก้า ครับ สีบรอนซ์เงินครับ เป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่า นะให้ดูรอบๆนะครับ รถยนต์ทำความสะอาดแล้วนะครับ Toyota Corolla ALTIS ครับ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า ครับ สีบรอนซ์เงิน เลขไมล์ครับ แปดหมื่นหกพันห้าร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรครับ ที่ใช้ไปครับ ปุ่ม Engine Start ครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าครับ เซ็นทรัลล็อกครับ กระจกบานสไลด์ข้างออโต้ฝั่งคนขับ เกียร์ออโต้ครับ ระบบแอร์ วิทยุครับ ภายในเป็นเบาะหนังครับ สีเบจ ขัดให้ใหม่สะอาดเลยครับ ด้านหลังครับ เป็นเบาะหนังสีเบจเช่นกันนะครับ เพดาน นี่สปาให้แล้วครับ Toyota Corolla ALTIS ครับ หนึ่งจุดหก จี สวยๆเลยครับคันนี้ น็อตฝากระโปรงนะครับ ยังไม่มีรอยแกะนะครับ ยังไม่ขยับนะ สติ๊กเกอร์ยังอยู่ครับ โลโก้ ยี่ห้อยังอยู่นะครับ น็อตฝากระโปรงทั้งสองฝั่งยังไม่ขยับ น็อตแก้มเดิมนะครับ คาน เดิมนะครับ สวยๆเลยครับคันนี้ ทำความสะอาดแล้วนะครับ เครื่องยนต์ รถเดิมๆครับ สำเนาเล่มครับ รถยนต์เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ จดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ครับ เบนซิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าครับ เจ้าของลำดับที่หนึ่งครับ ทำความสะอาดแล้วสวยเลย น็อตฝาท้ายนะครับยังไม่มีรอยแกะนะครับ เดิมๆ ทั้งหมดเลยครับ นี่ทั้งสองฝั่งนะครับน็อตยังไม่มีรอยแกะนะครับ ยาแนว ห้องสัมภาระนะครับ ห้องยางอะไหล่นะ ยาแนวเดิมนะครับนี่จากโรงงานนะครับ ยางอะไหล่ครับเครื่องมือ รถเดิมๆสวยๆเลยครับ Toyota Corolla ALTIS ครับ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า นะครับ อ่าสำหรับ ลูกค้านะครับที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ เก้า หก หก เก้า หก นะครับติดต่อเซลปิ๊กนะสำหรับราคารถยนต์คันนี้นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการอยากจะแวะเข้ามาชมรถก่อนนะครับรถยนต์คันนี้จอดอยู่ที่โกดังบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะเส้นถนนเทพารักษ์ครับติดกับข้างธนาคารกรุงเทพ ซื้อเงินสดไม่คิดแวตเพิ่มครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ